ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เก้าสิบ ปีเฮเฟเล่เยอรมนี ลุ้นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีค่ะเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งช่วงวันสบายๆแบบนี้กับรายการ ไอเดีย ทูเดย์ by Hafele ค่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าอุปกรณ์หลักๆในห้องน้ำก็จะมีฝักบัวก๊อกน้ำและสุขภัณฑ์นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น bathroom accessory นะคะ หรือก็เรียกว่า accessory ในห้องน้ำค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยวิกกี้จะมีไอเดียมาฝากค่ะ เป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ เพราะปัจจุบันนี้การออกแบบตกแต่งนั้นล้วนมีอิทธิพลต่อที่พักอาศัยเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแต่ในห้องน้ำนะครับ ใครๆก็อยากที่จะมีบ้านที่มีห้องน้ำสวยๆ ดูทันสมัย และมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายอารมณ์ได้ด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับ การเลือกอุปกรณ์ห้องน้ำและสุขภัณฑ์ที่ใช้ภายในห้องน้ำก็ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับการตกแต่งห้องน้ำให้ได้สไตล์ตามที่ต้องการ นอกจากก๊อกน้ำฝักบัวหรือสุขภัณฑ์แล้ว อ c เซสซอรีต่างๆ ก็มีส่วนช่วยทำให้ห้องน้ำดูสวยงามครบองค์ประกอบ และบ่งบอกถึงรสนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งจะได้แก่ ชั้นวางของ ราวแขวนผ้าเช็ดตัว ราวแขวนทิชชู่ กระจกส่องหน้า ที่ใส่แปรงสีฟันและอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ วิธีการเลือกใช้จะเป็นอย่างไรนั้น เราตามคุณวิกกี้ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณเมย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเมยวิธีการเลือก accessory ในห้องน้ำเนี่ยวิกกี้ต้องทำไงบ้างคะ
ค่ะคุณวิกกี้คะวิธีการเลือก accessory ในห้องน้ำนะคะจำเป็นที่จะต้องเลือกให้เหมาะกับรูปแบบที่ได้มีการออกแบบดีไซน์ไว้ของห้องน้ำนั้นๆแล้วก็ให้เหมาะสมกับขนาดพื้นที่ของห้องน้ำด้วยค่ะ
และหากว่าวิกกี้เนี่ยอยากจะได้เป็นซีรีส์เป็นแบบนี้เนี่ยวิกกี้จำเป็นต้อง ยกตั้งซีรีส์หรือเปล่าคะคุณเมย
ใช่ค่ะคุณวิกกี้
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณวิกกี้ต้องการซีรีส์ที่เป็นแบบกลมนะคะก็ควรที่จะเลือกทั้งซีรีส์ให้เป็นแบบกลมทั้งหมดเพื่อให้มัน matching กันแล้วก็ให้เหมาะกับก๊อกน้ำด้วยค่ะ
แล้วส่วนวัสดุที่นำมาประดิษฐ์พวกนี้เป็นมีอะไรบ้างคะคุณเมย
ค่ะวัสดุที่นำมาผลิตนะคะก็จะมีทั้งที่เป็นทองเหลืองแล้วก็สแตนเลสสตีลค่ะซึ่งสีเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นสีสีโครมเงาสีโครมด้านและก็สีสแตนเลสค่ะ
แล้วอยากจะได้แบบเป็นสี antique เนี่ยคุณบอยมีไหมคะ
มีค่ะ สี antique ของเราก็มีค่ะ
แล้ววิธีบำรุงรักษาเนี่ยคุณบอยยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ วิธีบำรุงรักษานะคะง่ายมากเลยค่ะ แค่ใช้ผ้านุ่มๆนะคะ ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยค่ะ
และถ้าหากว่าวิกกี้ก็มีน้ำยาที่ทำความสะอาดก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะใช้น้ำยาทำความสะอาดก็ได้ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหมคะค่ะขอขอบคุณคุณบอยที่ให้ความรู้ของเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆภายในห้องน้ำแต่ประโยชน์ใช้สอยก็มีในตัวของมันเองนะครับแต่ถ้าอยากให้อุปกรณ์เหล่านี้ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับควรดูแลรักษาเช็ดถูทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอดังที่คุณวิกกี้และคุณเมยได้แนะนำไปเมื่อสักครู่อย่าลืมว่าความเงางามของเครื่องใช้จะช่วยให้ห้องน้ำของคุณดูสวยงามมีระดับแถมสะอาดถูกสุขลักษณะอีกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะถึงเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆแต่สำคัญไม่น้อยนะคะอย่าลืมนำไอเดียของวิกกี้ไปใช้นะคะ รายการของ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา หกโมงห้าสิบห้า ถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
If I die clutching your photograph, don't call me boring, it's just 'cause I like you. Oh, take me on back, take me on back, and take me back to the place where I could feel your heart. Is this the end or just the start of something really, really beautiful? Wrapped up and disguised as something really, really ugly. Won't you?